มาดูกันครับสหภาพยุโรปตอนนี้ นอกจากเรื่องของโควิดแล้วเนี่ยเขาคิดไปไกลกว่านั้นครับเขาคิดไปถึงอีก7 ปี 10 ปีเรียบร้อยแล้วครับว่าเขาหลังโควิดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนยุโรปยังไงบ้างสหภาพยุโรปเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปี 2020 เนี่ยเขามีการประชุมกันนะครับเรียกว่า EU Summit โดยสาระของการหารืออันนึงที่เป็นหัวใจหลักของ Summit เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือพรบเงินกู้ว่าเขาจะออกเงินกู้เนี่ยในสหภาพยุโรปให้กับประเทศสมาชิกต่างๆเพื่อช่วยฟื้นฟู ภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำจากไวรัสโควิดแก้ปัญหาเรื่องของคนตกงานอัตราว่างงานต่างๆนะครับรวมถึง เขายังไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเขายังคิดไปต่อว่าหลังจากจบโควิดแล้วเนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยจะฟื้นขึ้นมาอย่างไรเศรษฐกิจจะไปทิศทางไหนพูดง่ายๆเขากำลังใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสคือมองว่า สหภาพยุโรปตอนนี้ ต้องเปลี่ยนครับหลังโควิดเนี่ยสหภาพยุโรปต้องปรับใหม่โดยที่โมเดลที่เขาบอกเนี่ยมีอยู่3ข้อก็คือ 1เขาใช้คำว่า repair repair ก็คือการซ่อม 2เขาใช้คำว่า reform reform ก็คือการปฏิรูปก็คือเปลี่ยนปรับปรุงโครงสร้างเดิมที่มีอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพหรือมีปัญหาให้ดีขึ้น3เนี่ยเขาใช้คำว่า remodel ก็คือเหมือนกับว่า ปรับปรุงเหมือนกันครับแต่ปรับปรุงแบบเหมือนกับเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนรูปแบบไปเลยอะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยระบบดิจิตอลการค้าการเกษตรเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเลยดังนั้นเนี่ยสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ได้แค่ต้องการฟื้นโควิดอย่างเดียวแต่เขายังมองว่าหลังการจบโควิดเนี่ยยุโรปจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรอีกต่อไปใน10 ปีข้างหน้านะครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากที่เราจะมาเจาะกันในคลิปนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับแผนการ เงินกู้ในการฟื้นฟูของสหภาพยุโรปเนี่ย มีเท่าไหร่ จำนวนตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ 1.82 ล้านล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 69 ล้านล้านบาทนะครับ69 ล้านล้านบาทเลยซึ่งแบ่งเป็น2ก้อนใหญ่ๆนะครับก้อนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Next Generation EU ก็คือก้อนที่เรียกว่าการฟื้นฟู จากสภาวะโควิดเนี่ยอยู่ที่ 7.5 แสนล้านยูโรหรือประมาณ 28.5 ล้านล้านบาท ก้อนที่2เนี่ยเป็นงบพัฒนา 7 ปีที่ให้ประเทศต่างๆยื่นขอรายปีไปจนถึงปี 2027 โดย ยอดเงินเนี่ยอยู่ที่จำนวน 1.07 ล้านล้านยูโรหรือประมาณ 41 ล้านบาทนะครับก็ก้อนหนึ่งก็คือเอาง่ายๆเลยเป็นไทยแปลงเป็นไทยเลยก็แล้วครับก้อนหนึ่งก็คือ 28.5 ล้านล้านอีกก้อนหนึ่งก็คือ 41 ล้านล้านบาทนะครับ โดยพอเราเจาะลงไปดูนะครับก้อนของก้อนการฟื้นฟูเนี่ยที่เรียกว่า Next Generation EU เนี่ย เขาแบ่งเป็น2ก้อนย่อยอีกนะครับก็คือส่วนหนึ่งเนี่ย จำนวน 3.9 แสนล้านยูโรเนี่ยหรือ 14.8 ล้านล้านบาทเนี่ยเป็นให้เปล่าหรือที่เขาเรียกว่า grant ก็คือให้ไปเลยเพื่อแบบให้ไปช่วยกันฟื้นฟูให้เอาตัวรอดได้ อันที่2เนี่ย 3.6 แสนล้านยูโร หรือว่า 13.7 ล้านล้านบาทเนี่ยเป็นก้อนที่เขาเรียกว่าให้กู้ยืมหรือว่า loan นะครับก็คือให้กู้ยืม ก็แบ่งเป็น2ก้อน อันนึงก็ให้เปล่าไปเลย อันนึงก็คือให้กู้ยืมเพื่อเอาไปฟื้น เศรษฐกิจ เจาะลึกลงไปดูนะครับ ก้อนที่เป็นเงินให้เปล่าจำนวน 3.9 แสนล้านยูโรเนี่ย 3.12 แสนล้านยูโรเนี่ยก็คือให้เปล่าไปเลยกับประเทศต่างๆนะครับ ส่วนอีก 7.8 หมื่นล้านยูโรเนี่ยเขาจะกันไว้สำหรับงบพัฒนาต่างๆ เช่น งบพัฒนาชนบท งบพัฒนาผลิตผลทางการเกษตรที่จะมาป้อนให้กับสหภาพยุโรปในอนาคต งบแก้ไขภาวะโลกร้อน งบส่งเสริมความหลากหลายทางชาติพันธุ์และความเท่าเทียมต่างๆนะครับ ดังนั้นหมายความว่าเขาไม่ได้แค่ให้เงินในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่าแก้ปัญหาอัตราการว่างงานอย่างเดียว เขายังให้กันเงินงบ ส่วนหนึ่งเนี่ยสำหรับเอาไปพัฒนากิจการต่างๆด้วยนะครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ทีนี้ลองมาดูกันนะครับ ในแง่ของ เงินที่เขาให้เปล่าเนี่ยเขายังแบ่งอีกนะครับ แบ่งเป็น2เฟส เฟสแรกเนี่ยคือปี 2021 ก็คือปีนี้กับ 2022 เนี่ย จำนวน 2.18 แสนล้านยูโรเนี่ยเขาจะแบ่งให้ตามจำนวนประชากร GDP ต่อหัว แล้วก็อัตราการว่างงานสำคัญตรงนี้นะครับ แบ่งก็คือให้อัตราการว่างงานคือประเทศต่างๆเนี่ย อัตราการว่างงานเนี่ยเนื่องจากโควิดเนี่ยทำให้กิจการต่างๆต้องปิดตัวคนก็เลยตกงาน ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เขาจะดูว่าประเทศไหนเนี่ยอัตราการว่างงานเยอะเขาก็จะให้เงินตรงนั้นเยอะหน่อย ส่วน อีกช่วงหนึ่งเนี่ยคือปี 2023 เนี่ยเขาจะแบ่งไปที่ 9.3 หมื่นล้านยูโรเนี่ยโดยอันเนี้ยก็เหมือนกับอันเมื่อกี้นะครับก็คือมีจำนวนประชากรมีเรื่องของ GDP ต่อหัว แต่ว่าเขาจะไม่ได้ให้ตามจำนวนอัตราการว่างงานแล้วแต่เขาจะให้ตาม GDP ที่ตกไปในช่วงปี 2020 ถึง 2021 ก็ไปดูว่าแต่ละประเทศเนี่ย GDP ตกกันไปเท่าไหร่ แล้วค่อยเอามาดู เพราะช่วงเขาคิดว่าปี 2023 เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เริ่มฟื้นตัวแล้ว ก็จะให้เงินในเรื่องของว่าถ้า GDP ตกก็จะไปช่วยอุ้มตรงนั้นให้ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ ลองมาดูจากชาร์ตกันว่า ประเทศไหนเนี่ย GDP ตกไปบ้าง ตกไปเยอะเท่าไหร่ ก็ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2020 นะครับ จากตารางเนี่ยก็เราจะเห็นได้เลยประเทศอย่างโครเอเชีย บัลแกเรีย ฮังการีนะครับ สโลวาเนีย พวกต่างๆ พวกเนี้ย GDP ตกเยอะ พวกนี้ก็จะได้เงินช่วยเหลือเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องไปคิดตามจำนวนประชากรกับ GDP ต่อหัวด้วยนะครับ หรือภาพต่อมาเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับ อันนี้เป็นภาพแผนที่ของสหภาพยุโรปใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวเลขเงินยูโรต่างๆ อันนี้เขาบอกว่า อันนี้เป็นเขาเรียกว่า maximum หรือว่าจำนวนสูงสุดที่แต่ละประเทศเนี่ยจะได้ นั่นหมายความว่าไม่ใช่ทุกประเทศได้เงินเท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ อย่างพวกประเทศแถบสแกนดิเนเวียน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ สวีเดน พวกเนี้ยได้อยู่ที่ 3,000 ล้านประมาณ 3.29 พันล้านยูโรในขณะที่ประเทศอย่างอิตาลีเนี่ยได้ถึง 68 พันล้านยูโรซึ่งหมายความว่าเขามองว่าประเทศแถบทางบางประเทศเนี่ยต้องการความช่วยเหลือเยอะเพราะว่าประสบปัญหาโควิดเยอะ GDP ต่ำแล้วก็อัตราการว่างงานเยอะก็เอาเงินช่วยเหลือไปเยอะส่วนประเทศไหนที่แข็งแรงร่ำรวยแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินช่วยเหลือเยอะมากเท่าไหร่เขาก็จะแบ่งตามสัดส่วนไปอย่างนี้เพื่อให้ทุกประเทศเนี่ยสามารถเอาตัวรอดผ่านได้ ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะครับ ทีนี้ลองมาดูนะครับว่าจากตารางต่อมาเนี่ยว่าตกลงแล้วประเทศไหนเนี่ยในยุโรปเนี่ยที่ได้เขาเรียกว่าได้ก้อนเงินไปเยอะที่สุดเราจะเห็นก่อนเลยนะครับอิตาลีเนี่ยได้ไปเยอะที่สุดเลยทั้งเงินให้เปล่าแล้วก็เงินกู้ยืมนะครับรวมทั้งหมดอิตาลีเนี่ยได้ไป172พันล้านยูโรส่วนสเปนเนี่ยเป็นอันดับ2สเปนเนี่ยได้ไปที่140ล้านยูโรนะครับ140พันล้านยูโรเห็นไหมครับแต่ละประเทศเนี่ยได้ไม่เท่ากันนะครับอิตาลีสเปนนี่ได้หนักสุดนะครับ อันนี้ตาราง เปลี่ยนเป็นก้อนครับเขาทำให้ดูว่าถ้าเป็นขนาดก้อนเนี่ยจะเป็นยังไงสีออกแดงๆส้มๆมืดๆเนี่ยก็คือเงินกู้ยืมส่วนสีฟ้าแบบครึ้มๆเทาๆเนี่ยก็คือเงินให้เปล่านะครับอิตาลีเนี่ยก้อนใหญ่สุดเลยโปแลนด์อย่างเงี้ยอิตาลีอย่างเงี้ยสเปนอย่างเงี้ยนะครับกรีซอย่างเงี้ยประเทศที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจพอประมาณอยู่แล้วส่วนใหญ่พวกประเทศแบบฝรั่งเศสอังกฤษ เยอรมันพวกนี้ประเทศร่ำรวยเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเงินก็จะไม่ค่อยต้องเอาไปเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็นอกจากเงินต่างๆนะครับพอเจาะไปดูที่ประเด็นเนี่ยเงินที่เขาจะให้กู้ยืมในการพัฒนาเนี่ยนะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเช่นเขาบอกว่าในเรื่องของการพัฒนาเรื่องระบบสาธารณสุขนะครับ สู้ไวรัสในอนาคตที่ไม่ใช่แค่โควิดอาจจะมีไวรัสอื่นๆมาเรื่องของ digital transformation เรื่องของการเขาเรียกว่าเปลี่ยนผ่านประเทศต่างๆให้เข้าสู่ระบบดิจิทัลได้ง่ายดายและสะดวกมากขึ้นนะครับก็จะมีเงินตรงนี้ให้หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเกษตรว่า สหภาพยุโรปเนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถพัฒนาการเกษตรได้ดีขึ้นใช้พื้นที่น้อยลงแต่เพาะปลูกได้ดีขึ้นมีการใช้เทคโนโลยีมีการใช้โดรนมีการใช้อะไรต่างๆเนี่ยคุณก็จะได้รับเงินก้อนตรงนี้ไปมากขึ้นนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเรามองทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสหภาพยุโรปเนี่ยไม่ได้ ปันเงินไว้สำหรับแค่ฟื้นฟูเขากำลังมองไปถึงยุโรปในอีก10ปี20ปีต่อจากนี้ว่ายุโรปในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงผมชอบมากเลยนะครับที่เขาใช้คำว่า Next Generation EU ผมว่าคำนี้มันคือเป็นการบอกว่ายุโรปใน generation ข้างหน้าในยุคสมัยข้างหน้านี่จะเป็นยังไงนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้มองว่าโควิดมาแล้วเกิดปัญหาแล้วก็แค่แก้ปัญหาแต่เขามองว่าโอเคโควิดทำให้เราตกต่ำให้เศรษฐกิจเราแย่ก็จริงแต่หลังจากที่มันแย่จนสุดแล้วเนี่ยมันถึงเวลาที่จะฟื้นฟูปรับปรุงหรือสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย วันนั้นเนี่ยเราจะเดินหน้ากันยังไงต่อไปสหภาพยุโรปจะเดินหน้ายังไงอันเนี้ยก็เลยอยากจะฝากให้คนไทยทุกคนเนี่ยรวมถึงประเทศในอาเซียนเนี่ยได้ต้องคิดบ้างว่าแล้วเราคิดบ้างหรือเปล่าครับว่าหลังจากผ่านพ้นวิกฤตไวรัสโควิดเนี่ยประเทศไทยจะจับมือกับอาเซียนประเทศรอบข้างเนี่ยในการพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งในภูมิภาคซึ่งมีขนาดใหญ่แบบหลายสิบประเทศเนี่ยอย่างไรบ้างซึ่งที่จะทำให้ เรียกว่าการพัฒนาหรือว่าคุณภาพชีวิตของคนในอาเซียนเนี่ยดีขึ้นสู้กับสหภาพยุโรปได้อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่อยากจะฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับ